เราโชคดีที่เป็นคนไทยที่สามารถต่อยอดความคิดสร้างสรรค์จากบรรพบุรุษได้เสมอครับ วันนี้ไอเดียไทยขอเสนอไอเดียน่ารัก ผ่านงานสร้างสรรค์ของสาวๆนักออกแบบจากไทยฟิวชั่น ชั้นหนังสือที่จะทำให้เรื่องการอ่านกลายเป็นเรื่องกล้วยๆไปเลยครับ และไอเดียการสานปลาตะเพียนที่เปลี่ยนมาเป็นปลาตะเพียน bean bag ครับ
ถ้าชื่อภาษาไทยก็คือเรื่องเรื่องกล้วยๆอะนะคะ ก็ คิดว่าคงเป็นเรื่องความสนุกสนานอะแค่มองก็รู้สึกว่าแบบเออสนุกดีนะแบบจริงๆโจทย์ตั้งแต่แรกอะมันคือว่าให้ทำอะไรที่เกี่ยวกับไทยใช่ป่ะคะเพราะว่ามันเป็นของไทยฟิวชั่นของกระทรวงวัฒนธรรมพอดีตอนเด็กๆแบบอยู่บ้านริมคลองอะไรเงี้ยแล้วแบบเล่นกับแบบพวกกล้วยพวกอะไรเงี้ยตลอดแบบว่ารู้สึกว่าเออกล้วยมันอยู่ในวิถีชีวิตเราแบบคนไทยอะ ตลอดอะไรเงี้ยตัวเนี้ยมันก็เลยเป็นการแบบ รูปตัดอะของหยวกกล้วยอะไรเงี้ยเอามาเล่นเพราะว่าเชฟมันแบบสนุกดีอะไรเงี้ย ส่วนตัวชอบอ่านหนังสือมากอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าส่วนใหญ่คนน่ะจะชอบคิดว่าหนังสือน่าเบื่อแค่แบบแค่จะไปนั่งอ่านก็หลับแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอออยาก ใส่ความสนุกสนานเข้าไปอะไรเงี้ยให้ให้คนรู้สึกว่าหนังสือมันสนุกนะน่าอ่านนะอะไรเงี้ยค่ะ
การที่เราเรียนรู้สมัยมัธยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับการสานปลาตะเพียนในห้องเรียนนะคะก็เลยเออปิ๊งไอเดียว่ามันไม่น่าจะเป็นแค่โมบายอะค่ะมันน่าจะเป็นอะไรอย่างอื่นได้มากกว่านี้ค่ะ เราก็ ดึงเอาเสน่ห์การสานของปลาตะเพียนตัวนี้ค่ะมาใช้แล้วก็ผสมกับ ชีวิตความเป็นอยู่ของคนในปัจจุบันนะคะใช้ชีวิตในเมืองในคอนโดมีการมีโซฟาแล้วก็มี material ใหม่ๆเข้ามาค่ะ
ไอเดียน่ารักน่ารัก นักออกแบบก็สดใส เห็นแล้วก็ชื่นใจไปกับพลังการสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ครับ สนับสนุนโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์